ครับเราจะลองเครื่อง มิตซูบิชิ S สาม L ขีดสอง เทอร์โบนะครับตัวนี้สวยๆครับไม่ต้องห่วงครับลูกค้า เราจะลองน้ำให้ทุกตัวนะครับไดชาร์จด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ต่อให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวติดเครื่องเสร็จก่อนเดี๋ยวลองไดชาร์จให้ ปั๊มน้ำลูกปืนแน่นๆนะครับอ่าเทอร์โบแน่นๆนะครับเทอร์โบแจ๋วๆครับผม อันนี้เวลาเราลองเราถอดสวิตช์ก่อนนะครับเหมือนเดิมชาร์จลงไปต่อเองนะครับ ลองน้ำให้ทุกตัวเอาให้ฟังเสียงเลยไป โอ้โห น้ำมันมันก็ปล่อยไหลลงอย่างนี้นะครับ สวยๆเลยท่อขาวๆสวยๆครับ เอาท่อยางมาใส่เขาด้วยท่อยางมา เดี๋ยวน้ำมันเครื่องขึ้นค่อยเร่งครับ อ่าน้ำมันขึ้นแล้วครับน้ำมันขึ้นแล้วครับผม เร่งให้ฟังครับ อ่าลงด้วย โอ้โห เดี๋ยวครับ น้ำมันมันดีกระเด็นมาเนี่ยท่อระบาย มีลมดันนะครับ โอ้ เสียงเงียบกิ๊บ เย็นครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวลองไดชาร์จให้อีกทีนึง